ครับ เรามาดูโมเดลชิ้นต่อไปนะครับ เริ่มที่เก้าอี้โยก2ตัวนี้นะครับมีความแตกต่างกันยังไง นะรูปทรงมันคล้ายๆกันมันเป็นการพัฒนา เรามาดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกเนี่ยเก้าอี้โยกแต่เวลาโยกมันระยะมันสั้นไปนิดนึงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย คนที่นั่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกตอนโยกเนี่ยสั้นๆระยะสั้นๆนะฮะ แต่ถ้าตัวนี้มันจะโยกได้เยอะกว่านะตัวนี้น่าจะนั่งสนุกกว่า นะครับ เพราะว่ามันโยกได้ดีกว่างั้น ความเป็นโมเดลเนี่ยมันทำให้เราสามารถทดสอบลักษณะนี้นะครับได้ว่ามันรูปทรงมันใช้ได้ไหมแล้วก็การใช้งานเป็นยังไง นะ โมเดลมันจะช่วยเราได้ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ทั้งตัวส่วนตัวนี้เนี่ยเขาเอาพวกลวดหรือพวกเส้นโลหะไม่ใช่ครับเส้นพลาสติกอะนะมาดัดแล้วก็มาใส่กาวเอา ส่วนโค้งตัวนี้เขาก็ใช้ไม้มาดัดโค้งเอามันก็สวยดีครับมีดำๆแล้วก็มีไม้ๆออกมานิดหน่อย ครับ โอเคเอามาดูตัวต่อไปตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้พนักพิงเอียงเยอะเลยท่าทางจะนั่งสบาย แต่ถ้าเราดูให้ดีๆตัวนี้เนี่ยเวลานั่งนะฮะเนื่องจากพื้นตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ยกให้สูงขึ้น เพราะฉะนั้นเวลานั่งเนี่ยก้นนะฮะ สมมติตรงนี้เป็นก้นเราเวลานั่งปั๊บก้นเราจะไหล นะฮะมันจะไหล ตัวนี้ถ้าจะให้สวยมันน่าจะเชิดขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะถึงจะโอเค ส่วนตัวนี้เขาเล่นเป็น texture อย่างนี้มันก็มีแสงเงามันก็ดีหรอกมันก็สวยดี เขาคงจะหมายถึงเป็นผ้านะตัวนี้นะเวลาทำสื่อว่าตัวนี้เป็นผ้า แต่ถ้าตัวนี้ ทำแล้วใช้ผ้าจริงๆน่าจะสวยมากขึ้นกว่าตัวนี้นะครับ อันนี้พวกนี้ก็พวกอะคริลิกกลมแล้วก็พ่นสีนะฮะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ทั้งตัวเลยตัวนี้สวยฮะแต่พนักพิงเอียงมากไปนิดนึงนะครับเนี่ย เอียงมากไป นะมันน่าจะเอียงสักประมาณนี้อันนี้ของเขาเอียงมาถึงนี่เลยแล้วก็ช่วงความตรงนี้ก็จะลึกนะฮะ ลึกเกิน แต่สัดส่วนอย่างอื่นก็โอเคครับ นะ ที่นั่งมี slope นะมีความเอียงสังเกตท้ายจะต่ำข้างหน้าจะสูงลักษณะนี้จะนั่งได้ดีนะไม่ไหล สังเกตดู ตัวนี้ที่มันจะเป็นที่นั่งนะครับเวลารับน้ำหนักมันก็ถ่ายน้ำหนักลงมาที่ ตัวนี้นะครับเป็นพนัง นะฮะ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งมันก็เป็นการช่วยถ่ายน้ำหนักลงมาที่ขาทั้ง4ขาได้โดยตรง นะอันนี้จะแข็งแรงถ้าลักษณะนี้ นี่เขาเหลากลม นะเรียวๆสวยครับตัวนี้เสียอย่างเดียวพนักพิงเอียงไปนิดนึงนะครับ เนี่ยความเป็นโมเดลมันทำให้เราเห็น ได้ชัดเจนนะ ที่นั่งจะลึกไปหน่อยนึงนะถ้าเทียบกับความสูงตัวนี้น่าจะเตี้ยน่าจะสั้นลงนิดนึงนะฮะ โอเค มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้อาจารย์ไม่อยากแกะเลยเจ้าของเขาส่งมาสวยมาก นะฮะห่อมาอย่างดีกันฝุ่น นะ ก็คล้ายๆเก้าอี้ในสำนักงานนะฮะเอาไว้รับแขกได้สวยหรู ตัวนี้เขารู้สึกจะใช้โลหะเลยนะใช้โลหะดัดเอาแล้วตัวนี้ก็เป็นหนังเทียม นะต่อมาอีกตัว ตัวนี้ก็เป็นการผสมระหว่างไม้และโลหะสีดำ นะจริงๆตัวนี้จะทำเป็นไม้ก็ได้นะครับเป็นไม้ก็ได้ก็ยังสวยอยู่โดยที่ให้เบาะตัวนี้เป็นสีดำตัวเดียวก็โอเคละ สังเกตดูการถ่ายน้ำหนักเขาก็ลงมาที่นี้แล้วจากที่นี้เขาถ่ายมาที่นี่แล้วลงขา นะฮะมั่นคงแข็งแรง ตัวนี้ก็มี slope บ้างนิดหน่อย นะ นี่ครับพนักพิงมี slope นะ ลูกเล่นตัวนี้มีลูกเล่นเลยเนี่ยโอเคตัวนี้แทนที่จะตรงๆขึ้นมาเขาก็มีงอๆตรงนี้นิดนึงนะครับให้มันรับกับแผ่นหลัง นะเวลานั่ง ต่อไปนะครับ ต่อไปสองตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันแต่ว่าคนละเวอร์ชั่น นะฮะ ถ้าดูจากตัวนี้เนี่ยที่นั่งลึกเลยนะครับพนักพิงตัวนี้นิดเดียวเอง นะฮะ เตี้ยเกินไปครับตัวนี้ ตัวนี้เขาปรับแก้มาโอเคดูดีขึ้นเลยตัวนี้ไม่กว้างมากและพนักพิงก็จะสูงขึ้น ตัวนี้ก็มี slope นิดนึงนะครับ ตัวนี้ทำด้วยไม้ตัวนี้น่าจะทำด้วยอะคริลิกนะ นี่มันไม่จำกัดว่าไม้ต้องเป็นไม้อย่างเดียวเขาก็เอาเป็นอะคริลิกก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็พ่นสีหรือ paint เอาก็ยังได้ ตัวนี้ไม้ทั้งหมดเลย มาตัวนี้ ตัวนี้ดีไซน์เขาจะเป็นเก้าอี้ที่เป็น stool นะครับที่ปรับระดับได้โดยที่ของเขาเนี่ยจะมีเดือยนะครับ เขาจะมีเดือยเป็นตัวกำหนดระยะ ให้สูงให้ต่ำนะครับโดยใช้เดือย นะฮะ ใช้ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับ สูงขึ้นแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าสูงมากไปกว่านี้ไม่ได้ละเพราะตัวนี้มันพ้น นะลักษณะนี้เห็นว่ามันจะโยก เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะใช้ได้ต่อเมื่อไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องยาวทะลุลงไปถึงข้างล่างนะ อย่างเช่นเนี่ยอย่างนี้ฮะทะลุ พอทะลุลงมาปั๊บมันก็จะไม่โยกละเพราะตำแหน่งนี้มันถูกล็อกเอาไว้แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในรูทะลุลงมามันก็จะไม่โยกมันก็จะแข็งแรง ดีไซน์ตัวนี้เขาจะใช้เป็นเดือยหางเหยี่ยว นะเดือยหางเหยี่ยวแทงขึ้นด้านบน นะครับตัวนี้ฮะหางเหยี่ยว ตรงนี้ก็เขาก็ทำเป็นเดือยย่อแล้วก็ตรงนี้เจาะรูสี่เหลี่ยม นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้มันต้องตัดทิ้งนะอันนี้เขาไม่ได้ตัดมาเพื่อจะโชว์ให้เห็นชัดๆนะครับ ตัวนี้ ถ้าดึงขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะนี้ นะถ้ามองทางด้านแปลนก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือเจตนาต้องการโชว์หางเหยี่ยว4ตัวนี้นะครับ มันก็สวยดีนะฮะ แต่ตัวนี้ดูสัดส่วนของมันขาเนี่ยมันจะอ้วนไปหน่อยนะ มันจะเทอะทะไม่เพียวน่าจะเพียวกว่านี้หน่อยถึงจะสวย สองตัวนี้เป็นโลหะนะฮะ เป็นโลหะตัวนี้ก็ชันไปนิดนึงนะน่าจะเอียงมากกว่านี้หน่อยแต่ก็เป็นแนวทางครับอันนี้ก็เป็นโลหะก็เชื่อม ก็โอเคแข็งแรงแน่นอนครับเป็นโลหะ ส่วนนี้เป็นลวดมันดัดเอาตามสไตล์ของเขานะ เอามาแทนตัวนี้นะครับอีกคนหนึ่งทำเขาก็ใช้ลักษณะเหมือนกับเอา ลวดของไม้แขวนผ้าก็ได้นะครับมาทำ นะ ก็สวยดีนะครับเงาเงาดำดำ ดูเก้าอี้โยกอีกตัวครับเก้าอี้โยกตัวนี้อาจารย์จะโยกให้ดูนะ มันเกือบจะหงายหลังนะครับ ข้างหน้าโอเคแล้วแต่ข้างหลังเนี่ยเกือบจะหงายหลังเพราะฉะนั้น เวลาออกแบบตัวนี้มันควรจะยาวขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยตัวนี้ยาวยาวขึ้นไปอีกเลยตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาลงไปพบตัวนี้มันยังมีไม้อยู่มันจะได้มั่นใจว่ามันไม่หงายหลังนะฮะช่วงนี้เขาสั้นไปนิดนึง เนี่ยครับประโยชน์ของโมเดลนะสามารถทดสอบการเคลื่อนไหวการใช้งานได้คร่าวๆนะครับ ดีกว่าที่จะต้องไปทำตัวจริงแล้วก็รื้อ นะแค่นี้ก็รู้แล้วว่าโอเคตรงนี้ต้องต่อให้ยาวออกไป นะแต่ตามสัดส่วน ที่เท้าแขนน่าจะสูงมากเลย สูงเกินนะน่าจะต่ำกว่านี้ลงมาหน่อยหนึ่ง นะครับ ดู ตัวนี้ก็สวยครับ ตัวนี้ก็เป็นเก้าอี้ที่สวยนะเขาใช้ริบบิ้นมาทำส่วนนี้นะครับสีสันเนี่ยแสดงถึงสีสันตัดออกมาสีไม้กับสีผ้า นะสวยเลย ก็ประโยชน์ของโมเดลอีกครับ ดีกว่าที่เราไปเพ้นสีลงสีในกระดาษบางทีจะเห็นไม่ชัดนะครับ อันนี้ก็สื่อได้ถึงความสดใสของตัวผ้านะกับสีไม้ตัดกันสวย ตัวนี้นะครับ เนี่ยข้างล่างเนี่ยอาจารย์ต้องเอาไม้ถ่วงไว้เพราะถ้าไม่ถ่วงเนี่ยหงายหลังเลยครับ นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยสั้นไปนิดนึงตอนทำมาเนี่ยมันควรจะยาวกว่านี้ครับนะลักษณะเก้าอี้ตัวนี้เหมือนกับเก้าอี้โยกตัวนี้ครับที่อาจารย์บอกว่ามันจะต้องยาวขึ้นไปอีกนะช่วงนี้ต้องยาวออกไปอีกนะจะได้ไม่ล้ม ตัวนี้ก็ต้องยาวออกไปอีกนะอย่างน้อยให้มันเลยตรงนี้ครับเนี่ยประมาณเท่านี้ต้องเลยออกมาอีกเพื่อมั่นใจว่ามันไม่หงายหลังนะเวลาที่เราลงมานอนแล้วนั่ง แล้วก็พิงเนี่ยสังเกตดูเวลาพิงปั๊บมันจะล้มลงไป นะ เนี่ยโมเดลช่วยได้นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นไม้เลย ไม้หมดเลย อันนี้พนักพิงเอียงนะความสูง อาจจะต่ำไปนะแต่ที่รู้ๆว่า มันไปทางด้านหลังมากเกินไปก็คือว่าถ้าเวลาคนนั่งแล้วพิงตัวนี้มันจะล้มได้ง่ายๆนะหรือไม่ขาตัวนี้ควรจะกางออกไปลักษณะนี้อีกนะให้มีความเอียงเท่ากับข้างหน้าคือ ข้างหน้าเอียงแล้วข้างหลังอาจจะแก้ด้วยให้มันเอียงเท่าๆกันมันก็ช่วยได้นะครับถ้าเราไม่ขยับตัวนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นเวลาทำโมเดลเราก็จะเอางานอย่างเงี้ยมาคุยกัน แล้วเราก็จะ ทดสอบการใช้งานว่าใช้งานเป็นยังไงเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็เอาจากตัวนี้ไปพัฒนาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโมเดลจะทำหลายรอบนะฮะหลายรอบ ตัวนี้เก้าอี้นะครับ เก้าอี้ตัวนี้จริงๆแล้วเน้นเรื่องของการถอดประกอบนะว่าคือแผงข้างซ้ายขวาเนี่ยถอดออกมาได้พนักพิงกับตัวนี้นี่ก็ถอดได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยว mark ไว้นิดนึงตรงจุดตรงนี้แดงๆตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นจุดที่เราจะยึดพวก fitting นะครับจอยต่างๆที่จะเอาไว้ถอดประกอบพวกน็อตอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเอาไว้ถอดประกอบ อันนี้ใส่กาวไปหมดละเลยทดสอบการถอดประกอบไม่ได้ นะ ตัวนี้สังเกตดูจุดตัวนี้ยื่นไปข้างหลังละโอกาสที่จะพิงและล้มมันจะไม่มีเลยเพราะมันยื่นค่อนข้างเยอะจนถึงเยอะเกินไปนะครับจริงๆอาจจะสั้นกว่านี้หน่อย เพื่อที่ว่าเวลาคนเดินด้านหลังเนี่ยไม่มาเตะถูกขาตัวนี้นะครับเวลาไม่งั้นเวลาคนเดินด้านหลังอาจจะโดนเพราะฉะนั้นจะให้ดีก็หดสั้นเข้ามานิดนึงนะเราอาจจะทิ้งดิ่งนะครับ ทิ้งดิ่งจากตัวนี้ออกมานะหดเข้ามานิดนึงเพื่อให้ตรงนี้ลงมาตรงนี้แล้วเพื่อให้ตัวนี้หดเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูอีกหมวดหนึ่งนะครับ